สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาพูดถึงเรื่องค่า pH นะครับคืออะไรกรดกลางด่างเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ค่า pH มีค่าตั้งแต่0ถึง14นะครับผม โดยที่ pH 7 จะเป็นกลางนะครับ มากกว่า 7 จะเป็นด่าง น้อยกว่า 7 จะเป็นกรดนะครับ ถ้าค่า pH นะครับลดลงเรื่อยๆ ก็จะยิ่งเป็นกรดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ pH 2 จะมีค่าความเป็นกรดมากกว่า pH 5 นะครับผม ถ้าค่า pH มากกว่า 7 และสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะยิ่งเป็นด่างจัด ยกตัวอย่างเช่น pH 12 นะครับ จะมีค่าความเป็นด่างมากกว่า pH 8 ครับผม และทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีกรดด่างนะครับ ทฤษฎีเกี่ยวกับกรดด่างมีหลายทฤษฎีนะครับ แต่วันนี้ผมขอนำเสนอทฤษฎีของอาร์เรเนียสนะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายได้ง่ายที่สุดนะครับ กรดคือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนนะครับ ด่างคือสารละลายน้ำแล้วแตกตัวเป็นไฮดรอกไซด์ไอออนครับผม โมเลกุลของน้ำครับจะมีโครงสร้างทางเคมีนะครับเป็น H2O นะครับ นั่นก็คือมีไฮโดรเจน 2 อะตอม แล้วก็มีออกซิเจนอีก 1 อะตอมนะครับ ดังนั้นเมื่อละลายน้ำครับ เขาก็จะแตกตัวได้ทั้งไฮโดรเจนไอออน และก็ไฮดรอกไซด์ไอออนครับผม เพราะฉะนั้นน้ำจึงมีสถานะที่เป็นกลางนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม